กินไม่ได้อร่อยไหมเนี่ยตะกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมมิวจากร้านมิวกะแมคทอยครับ
ผมแม็กจากร้านมิวกะแมคทอยครับ
วันนี้นะครับเราจะมาดูรถใหม่กันครับ
ทำไม อือฮึ
เพิ่งแกะกล่องครับ
นี่ครับ
อือฮึ
ตัวนี้
ตากล้องไปมองกล่องครับ
ครับไปมองกล่องครับ
ไม่ใช่กล่องรถครับกล่องที่แกะครับ
อ๋อไม่เอาครับ
ถอยหลังมาหน่อย
อย่างของน้องมิว
จะได้เห็นสี่คันข้างล่าง
นะครับ ปื๊ด โอ้ยโอ้ย
ที่แม็กหาย
ไอเตี้ยหายครับ
ไอเตี้ยหายครับไม่รู้หายไปไหน
ไล่ทีละคันนะครับ
ไล่ทีละคันครับ
ตัวนี้ รถเก๋ง D-Max สีเหลืองคาดนะครับ ขับเคลื่อน2ล้อ มีเทอร์โบ ต่อขึ้นมาสีขาวคาดดำนะครับ ขับ2มีเทอร์โบเหมือนกัน คันนี้เป็น
คันไหน
RX7
พี่มิวยืนทำอะไร
ขับเคลื่อน 4ล้อครับผม
ตัวนี้เหรอ
และไอ้นี่ตัวหลักเลยครับตัวพระเอกเรื่องครับ
โอ้ ตัวนี้เป็นพระเอกของเรื่องครับ โคตรหล่อมีมาคันเดียว
คันเดียวของโลกครับซื้อวันนี้ใน5
ครับ
นาทีนี้รับไปเลย ล้อรถยนต์และสติกเกอร์พร้อมนำบัตร1ชุด
โอ้โห มั่วจริง
ฟรีด้วยครับ
สีเขียวสวย แดงก็สวย
สวย
สีน้ำเงินอยู่ข้างล่างครับ สีขาว หัวดำ มีคันเดียวเหมือนกัน ตามมาด้วยควิกชาร์จ ที่ชาร์จเร็วครับ 15 นาทีเต็มใช้งาน